กระบอกไซส์สวย เอาละ ในร่มหรือเปล่ามันอยู่อ่ะ โอ้สุดยอดเลยอุ้ย
หนู
อุ้ย
กุ้งโดดว่ะ
กุ้งนี่หว่าเนาะ กุ้งอุ้ยอุ้ย
ปลากระบอกนะน่าจะกระบอกอะ
เอาแล้ว
กระบอก
เรียบร้อย ใช่ปะ แหดึงไหม
อยู่เปล่าไม่รู้
มันจะไปไหนแล้วเต็มอยู่นะ อัดลาด
เฮ้ยกระบอกใสสวยครับผม
อัดลาดเลยใช่ไหม เข้าร่มก่อน
บอกใสสวยอยู่
เฮ้ย แต่กุ้งแต่เราเห็นกุ้งแล้วเมื่อกี้เนาะ
เฮ้ย กุ้งมันโดดออกนะ
โดดออกแล้วก็ไม่ทันนะท่านผู้ชม
รบไม่ทันรบไม่ทัน
แต่ว่าได้กระบอกแทงแล้วกระบอกนี่ก็ไซส์สวยเลยนะเนี่ย นี่โอ้
บอกใสสวย เฮ้ยสีลายแต้มอยู่
พอได้ นะครับโชว์นะครับโชว์นะครับ
5 แต้ม 4แต้มนะ เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยของนี่หายากอยู่ เย้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา
อื้อหือ
บงหูสักทีไหม
ใช่ใสสวยปะ
สวยสวยใสสวยเลย
ใสสวย
โอ้ย
นี่แน่นอน
ยอดครับตอนแรกนี่
หน้าบูดอยู่
หน้า บูดแล้วท่านผู้ชม